สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บ LuckyNiki กันอีกเช่นเคยครับผมท่านผู้ชมนะหัวร้อนผมกลับมาใส่หน่อยนะอยู่กับผมจัดให้จัดไปครับผมท่านผู้ชมนะ Chilli Heat ของเราครับผมท่านผู้ชมนะเกมพลิกสามารถซื้อฟรีสปินได้แล้วนะมันอยู่ในค่าย Pragmatic Play ครับผมท่านผู้ชมนะห้าทุ่มห้าสิบเอ็ดนาทีโปรโมชั่นดีเหมือนเดิมผมลุ้นรับรางวัลสูงสุดถึงสามล้านบาทนะผมตั้งแต่วันที่แปดสิงหาถึงเก้ากันยาผมนาฬิกาโรเล็ก iPad iPhone สองรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์เท่านั้นนะทุกยอดฝากมีสิทธิ์หมดครับผมถ้าพร้อมแล้วลุยฝากกระทืบไลค์คลิปนี้กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะ ครบ หนึ่งพัน sub ก็จะมีไลฟ์สดแจกเงินอีกเช่นเคยนะครับผมท่านผู้ชมนะวันนี้ผมขอใส่เลยครับผมท่านผู้ชมนะ สำหรับชิ้นที่นะหัวร้อนครับผมท่านผู้ชมนะขอใส่ สองหมื่น ครับผมท่านผู้ชมนะหัวร้อนจาก Sweet Bonanza มาเลยมาดูซิว่าจะมาไหมวันนี้ เป็นโบนัสกล่องสมบัติครับผมนี่ครับผมโบนัสถุงสมบัติของเราครับผมท่านผู้ชมนะได้ลายอย่างนี้ถือว่าสวยมากนะถ้าได้ feature มันจะมี feature ไหลมั้งโบนัสมีตัวคูณด้วย ดูซิว่าเราจะได้อะไรไหมมันจะ respin นะผม อ่าอันนี้คือเพิ่มเวครับผมท่านผู้ชมนะเพิ่มช่องขึ้นไปครับผมเป็นเวนะ ปลดล็อกด้วยเหรอ เอาวะมาไววะปลดล็อกด้วยวะ อุ้ย เก็บเงินที่รวบรวมไปทั้งหมดครับผมท่านผู้ชมนะเนี่ย work work feature ข้างบนออกดีมากผมว่ามันช่วงนี้มันแจกหนักนะเพราะว่ามันเพิ่งมาผมท่านผู้ชมนะต้องมาจัดครับผม เฮ้ยเฮ้ยรอบท้ายท่านผู้ชม เออคูณสองครับผมยังได้อุ้ยพันสองช่องนู้นว่ะ คูณสองทั้งช่องนะท่านผู้ชมนะ สวย ขอได้ลูกศรอะลูกศรชี้ลงอะมันจะรวบรวมทั้งหมดนะ โอ้โหลูกศรชี้ขึ้นก็เอา จะไม่ได้เงินนะท่านผู้ชมนะมันจะเพิ่มเวให้เราครับผมท่านผู้ชมนะอ่าชี้ลงแบบนี้ลงทั้งหน้าจอนะลงทั้งหน้าจอนะ อ๋อไม่ลงทั้งหน้าจอนะมันต้องแบบว่าชี้ลงแบบว่ามีอ้าปลดล็อกเอ้ย ท่านผู้ชมอันนี้เดือดจริงผมปลดล็อกหมดเลยทุกช่องปลดล็อกหมดเลยทุกช่อง ต้องมาแล้วเพื่อนปลดล็อกอย่างเงี้ยต้องมาละ เฮ้ย ตลกแล้วท่านผู้ชมนะกี่เววะเนี่ยผมไม่ได้เลย เฮ้ยอันนี้ตลกจริง เฮ้ยอันนี้ชี้ลงทั้งหมดใช่ไหม วูบเดียวดิ เอออันนี้แหละเดือดท่านผู้ชม ชี้ลงทั้งหมดนะแต่เรายังไม่ได้รางวัลยังไม่ได้ตัวคูณนะตอนนี้เงินรางวัลยังไม่ได้ตัวคูณนะไอ้ช่องนี้แม่งไม่มาเลยว่ะครับผมท่านผู้ชมเนี่ยช่องเนี้ย เฮ้ยไม่มาจริงดิ เราซื้อสองหมื่นนะเว้ยท่านผู้ชมอ่าสวยเพิ่มเวไป โอ้ช่องท้ายไม่มาจริงนะอ่ามาแล้วครับผมท่านผู้ชมนะ มาผมเวผมอย่างเยอะนะต้องมาแล้วล่ะ เออติดมาเพื่อนติดมาผมปื๊ดลงไปครับผมท่านผู้ชมนะ ที่เหลือคือกำไรครับผมมาหรือเปล่านะที่เหลือคือกำไรครับผมเท่าไหร่ LuckyNiki เออพันหก สวยเพื่อนมาเรื่อยๆเลย ขอเดือดๆนะขอลูกศรตัวคูณมาเลยช่องไหนก็ได้ตอนเนี้ย รอบสุดท้ายผมท่านผู้ชมนะกำไรแค่พันแปดเลิกก็เลิกนะ ไม่ได้จริงๆว่ะท่านผู้ชมนะ โอเค มาเร็วไปไวกำไรแค่นี้เกือบตายเหมือนกันขนาดปลดล็อกทุกช่องแล้วนะท่านผู้ชมนะ ก็เอาเรื่องเกิน LuckyNiki นะ เกมใหม่แตกตลอดนะสำหรับ LuckyNiki นะผมไม่ได้อวยนะแต่ผมเล่นมาแบบหลายปีอะผมรู้เลยท่านผู้ชมนะว่ามันแตกอะ Mega Win ครับผมปลดล็อกทุกช่องนะ โคตรเดือดนะผมท่านผู้ชมนะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะผมสำหรับ Chilli Hit นะผมสล็อตค่าย Pragmatic Play นะใครอยากเล่นลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์นะลุ้นรับโบนัสมากมายผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบาย